คุณเคยหมดแรงใจไหมคะ เวลาหมดแรงใจ คนเราจะเบื่อหน่าย ท้อแท้ ไม่อยากทำอะไร อาการเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นภายหลังที่ผิดหวังอย่างแรง หรือต้องพบกับเรื่องร้ายๆที่ไม่คาดคิด ลองนึกถึงเด็กวัยรุ่นที่ขยันเล่าเรียน พอสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ พ่อแม่ก็บอกว่า อย่าเรียนเลยลูก พ่อแม่ไม่มีเงินส่งเสียหรอก ฟังเท่านั้นวัยรุ่นหลายๆคนก็หมดแรงใจ คิดว่าอนาคตของเราคงดับวูบ เพราะพ่อแม่ไม่มีเงิน หรือตัวอย่างของคนที่ตกงาน วันหนึ่งเจ้านายมาบอกว่า มีข่าวไม่ดีนะ โรงงานเราได้พยายามแล้ว แต่ไม่มีเงินที่จะจ้างคนงาน พวกคุณไม่ต้องมาทำงานอีกแล้วล่ะ นี่เป็นเงินเดือนงวดสุดท้าย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ใครฟังก็ต้องหมดเรี่ยวแรง น่าแปลกค่ะที่บางคนไม่ได้หมดเรี่ยวแรง เพียงแต่ใจฝ่อไปนิดหน่อย พักใจสักครู่ก็กลับมาฮึดสู้พยายามต่อไปได้ เด็กวัยรุ่นที่พ่อแม่ไม่มีเงินส่งเสียก็หยุดเรียน ไปหาเงินมาพอเป็นค่าเรียนเทอมแรก พอปิดเทอมก็ไปหาเงินใหม่ ทำอย่างนี้จนเรียนจบ เรียกว่าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป คนที่ตกงานบางคนก็ไม่ท้อแท้ คิดว่าคนอื่นก็ตกงานเหมือนกัน เราจะไปเดือดร้อนอะไร ตกงานแล้วหางานใหม่ก็หมดเรื่อง นั่งกลุ้มใจแล้วมันได้งานที่ไหนล่ะ คนพวกนี้มีมนต์อะไรดีหรือถึงได้ไม่ท้อแท้หมดหวัง ที่จริง คนเหล่านี้ก็หมดแรงใจเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละค่ะ แต่แตกต่างกันที่พวกเขาได้คิด พวกเขาค้นพบวิธีที่ทำให้มีแรงใจมากขึ้น เช่น คิดว่าถ้าเป็นคนขี้แพ้พ่อแม่คงเสียใจ ดังนั้นต้องกัดฟันสู้ต่อไป คิดว่าคนที่ลำบากกว่าเรา แย่กว่าเรายังมี จะท้อถอยไปทำไม เขาทำได้ เราก็ทำได้ คิดว่าต้องสู้เพื่อครอบครัว ถ้างอมืองอเท้าครอบครัวก็ต้องอดตาย เป็นต้น บางคนก็คิดว่าทางออกในชีวิตมีได้หลายทาง จะสิ้นหวังไปทำไม แน่นอนค่ะ ทางออกมีทั้งทางออกที่ทำได้ง่าย เช่น ขอเงินพ่อแม่ไปเรียนหนังสือ และทางออกที่ยาก เช่น ต้องหาเงินเอง ถึงแม้ทางออกที่เหลือเป็นทางออกที่ยากลำบาก แต่ก็เป็นหนทางที่ทำให้เราเดินไปสู่ความฝันได้ และเราก็จะภาคภูมิใจที่ความสำเร็จนี้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของเราเอง บางคนคิดว่าอุปสรรคในชีวิตเป็นเรื่องธรรมชาติ ใครๆก็ต้องพบกับปัญหาอุปสรรคด้วยกันทั้งนั้น หากเราเอาปัญหามาเป็นตัวตั้ง คิดวนเวียนแต่เรื่องปัญหา แล้วจะเอาแรงที่ไหนไปหาทางออก ดังนั้นมนต์เรียกแรงใจที่ช่วยให้คนเรามีชีวิตชีวาขึ้นมา ก็มาจากการที่พวกเขาค้นพบข้อคิดดีๆ ที่ช่วยให้มีความหวัง กำลังใจ และสบายใจขึ้น ในยามที่ต้องเผชิญกับวิกฤตในชีวิตนั่นเอง